สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับผมเซนโซเซตอนนี้เราอยู่กันในเกม RacingMaster นะครับหลังจากที่เราทำคลิปที่แล้วไปเนี่ยฮะก็ต้องบอกเลยว่า ID ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เห็นว่าตังเยอะมากเลยรวยชิบหายเลยนะครับอันนั้นมันเป็น ID ที่เราจิกจากของทีมงานมามันเป็นเซิร์ฟ demo เซิร์ฟทดสอบนั่นเองนะก็ไม่มีอะไรมากครับมีรถให้ครบทุกคันนะครับแล้วก็เงินกับเพชรระดับเศรษฐีพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่าง luxury แต่ไม่มีผู้เล่นจริงๆเลยนอกจาก influ กับ bot นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปท้ายามาตั้มที่เป็นเพื่อนรักของเราที่เป็น influ เหมือนกันนี่แหละมาแข่งด้วยกันนะฮะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่น ID ที่เป็นสำหรับผู้เล่นทั่วไปกันบ้างนะครับนี่ก็คือ ID เป็นของเราเองเลยนะไม่ใช่แบบว่าทีมงานอะไรมาแจกแล้วนะครับนี่แหละความเป็นจริงหมดโควต้า influ กูก็เป็นลูกไก่เลยทีเดียวนะฮะเนี่ยชุดก็เป็นชุดแจกที่แบบกิจกรรมเขามีให้อยู่แล้วอันนี้ก็รถที่สุ่มกล่องง่ายๆง่อยๆก็ได้มาแล้ว Ford Focus นะครับอันนี้เป็นลายที่ผมแต่งเองด้วย สวยงามใครเจออยู่ในสตูดิโอยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับจะโหลดไปใช้ก็ตามสบายเลยนะ ก่อนอื่นเลยคำถามที่หลายคนสงสัยกันว่าชุด gala dinner นะฮะสีดำนะครับที่ผมกดไปเนี่ยหมดไปเท่าไหร่ครับผมบอกเลยว่าผมหมดไปเบาๆครับ 20,000 เพชรม่วงฮะเพชรม่วงก็คืออันนี้นะ เนี่ยที่ต้องเติมเอานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมดไปประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเพชรม่วงที่ผมได้มาฟรีครับผมทีมงานให้มานะอันนี้ชุดขาวนี่คือแบบหลังจากที่คุณได้ชุดดำเสร็จมันต้องใช้อีกประมาณ5หรือ6ดาวเนี่ยแหละถึงจะได้รับชุดขาวต่อผมก็จำไม่ได้แล้วนะถ้าใครที่ไม่อยากเกลือผมแนะนำเลยนะเขาเหมือนมีโปรโมชั่นช่วงเปิดเซิร์ฟอยู่ก็คือเติมเงินแค่9บาทนะฮะได้ GTR อันนี้คือผมเติมเรียบร้อยแล้วไงก็เลยไม่มีให้ดูนะครับจะมีให้ดูแค่ตรงส่วนของอันนี้คือถ้าเกิดสมมติว่าผมเติมเพิ่มอีก170เพชรม่วงผมก็จะได้รับพินเขียวเอาไปอัพ ECU เพิ่มนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวจะเติมหรือไม่เติมค่อยว่ากันอีกทีจริงๆคลิปที่แล้วผมยังขายไม่หมดนะครับผมขายไปว่าระบบ community ของเกมนี้ก็น่าสนใจด้วยใช่ไหมแต่เซิร์ฟทดลองเนี่ยมันไม่มีผู้เล่นทั่วไปไงผมก็เลยไม่รู้ว่าจะขายยังไงอ่ะก็มีแต่ยามาตั้มอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่าที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าเกมรถแข่งทั่วไปยังไงนะฮะอ่ะเริ่มจากเราจะไปที่โปรไฟล์ของเราเลยโปรไฟล์ก็จะมีไว้ขิงนะฮะสามารถตั้งทุกอย่างได้ตามใจของเราเลยนะครับขิงฉายาจะขิงด้วยขับจะขิงด้วยกรอบรูปสุดจ้าบอันนี้ผมก็เติมมานะ Turbo S นะครับกรอบรูปลิขสิทธิ์แท้ Porsche จะโชว์แรงก็โชว์ได้ผลแมตช์ครับเล่นมาแล้วกี่ตาชนะไปกี่ตาอัตราชนะอะไรอย่างงี้การแข่งประจำวัน สถิติสนามแข่งที่เล่นมาทั้งหมด ประวัติการแข่งสะสมผลงานอะไรก็แล้วแต่มีไว้ขิงกันเนี่ยเวลรถเวลโชว์รูมห้องแฟชั่น แล้วก็มีนี่ด้วยครับ แต้มในการกดถูกใจนะครับ ก็คือสมมุติเวลาเราไปเล่นกับใครเนี่ย หรือแบบผู้เล่นคนไหนกดเข้ามาดูโปรไฟล์เราเขาก็จะสามารถกดถูกใจให้เราได้นะครับ ถ้าเราโดนกดถูกใจเยอะมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะฮะมาดูอย่างที่2นะครับ ระบบเพิ่มเพื่อนที่สามารถส่งของให้กันได้นะครับ นี่ฮะเราก็เลือกได้เลยมอบด่วนโอเคเนี่ยท่านี้เราก็จะส่งพวกเงินให้เพื่อน และเพื่อนก็จะสามารถส่งกลับมาได้นะฮะยิ่งเพื่อนเยอะก็ดีหน่อย ก็ได้เงินเยอะ ยิ่งเล่นด้วยกันมากๆเนี่ย มันก็จะยิ่งมีแต้มความสนิทเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ495 480 อันนี้คือเล่นด้วยกันนิดเดียวไม่กี่เกมนะครับเนี่ย400 110 แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแต้มความสนิทเพิ่มมากกว่า 100เอาสักอันนี้แล้วกันเมื่อแต้มความสนิทเพิ่มมากขึ้นกว่า 100 นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทไหม หรือว่าจะให้เป็นคู่รักดี คู่รักก็จะเลือกได้1คนนะครับ เลือกได้มากกว่านี้ไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นเพื่อนสนิทก็สามารถตั้งได้ทั้งหมด 20 คนนะครับ รวมกับคู่รักแล้วนะฮะ เห็นไหม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครสงสัยว่าถ้าตั้งแล้วมีอะไรดีครับ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรดี เพราะผมก็ยังเล่นไม่ถึงไหนเลย แต่อันนี้คือเพื่อนสนิทของผมนะฮะชาร์ป005 มันเขียนแค่ว่าเรื่องราวของเรายังคงดำเนินต่อไป
หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
มันไม่มีคำพูดอะไรที่ดูดีกว่านี้แล้วหรอวะ รู้สึกมันเกเรยังไงก็ไม่รู้นะ มันแปลกๆอะว่าไหมแต่จริงๆเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ระบบเพื่อนสนิทหรือระบบคู่รักเนี่ยมันจะมี benefit อะไรให้เรานะครับ มาดูในส่วนของข้อที่3นะครับ ก็คือระบบขับหรือสโมสรนะครับ กดเข้ามาดูเลย อันนี้ก็เหมือนจะเป็น clan หรือกิลด์แล้วแต่จะเรียกเลย บางเกมเขาเรียกไม่เหมือนกันระบบสโมสรเนี่ยก็คือมันจะมีเลเวลบอกนะครับเนี่ยเลเวลแต่ละเลเวลนะมันก็เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายิ่งเลเวลมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเอาเงินเอา point เนี่ยไปแลกของได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนะมสโมสรเนี่ยของรางวัลก็จะเป็นพวกแบบอะไหล่แชสซีอะไหล่ชั้นดีมีแบบพิมพ์เขียวของรถแต่ละคันที่จะสามารถเอาไปอัพ ECU ได้ยิ่งปลดล็อกเลเวลสูงก็จะยิ่งได้ของดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเลเวลหมายถึงเลเวลสโมสรนะเลเวลขับเนี่ยแหละขับหรือสโมสรเนี่ยแหละตอนนี้พวกเรามาถึงเลเวล3กันแล้วนะครับกับแก๊งที่มีชื่อว่า 11MM นะฮะเหรียญที่จะเอาไปแลกนะครับเขาจะมีชื่อว่าเหรียญตราอุทิศอีเชี่ยแม่งรู้ได้ไงว่าตากูชื่ออุทิศวะ อ่ะนี่อันนี้กดเข้ามาดูหน้าสมาชิกมีบอกด้วยว่าสมาชิกคนไหนที่แบบว่าทำเหรียญไปได้เท่าไหร่แล้วตาอุทิศของเขามีอยู่เท่าไหร่แล้วก็ Active ก็คือ ปกติเนี่ยแข่งจบตาหนึ่งเราจะได้อยู่ที่ประมาณ5 point นั่นเองนะ5 point ก็เหมือนประมาณว่าเป็น EXP ให้สำหรับขับนั่นแหละขับก็จะเลเวลเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะมีแมตช์ดวลสโมสรด้วยนะภายในระยะเวลาอีก10วันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสนุกตื่นเต้นแค่ไหนเพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นอย่างที่บอกไปผมยังเล่นไม่ถึงไหนผมจริงจังกับเซิร์ฟ SEA มากเลยตอนนี้นะส่วนเรื่องขับเนี่ยผมบอกเลยว่าจำนวนของผู้เล่นที่จุได้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะอยู่ที่25 คนนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะรับมาเฉพาะคนที่เป็นทีมงาน 11MM จริงๆนะครับหรือว่าอาจจะเว้นที่สำรองไว้สำหรับพระภิกษุสงฆ์สตรีและคนชราเฮ้ยไม่ใช่เอาเป็นว่ายื่นเรซูเม่ผ่าน HR ได้ที่แฟนเพจเซนโซเซนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกรรมการเรียกตัวมาสัมภาษณ์นะเผื่อถ้าใครสนใจจริงๆนะครับมาดูตรงส่วนนี้กันบ้างนะครับในส่วนของข้อที่4นะฮะระบบบริหารนะครับนี่ระบบบริหารเขาก็จะมีอย่างแรกเลยคือโรงงานที่จะสามารถผลิตชิ้นส่วนให้เราได้ ชิ้นส่วนพวกนี้ก็เอาไว้สำหรับในการอัปเกรดรถนะครับแล้วก็จะมีสำนักงานทีมแข่งเราสามารถที่จะส่งเด็กไปแข่งขันได้ครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนี่อันนี้คือเด็กในสังกัดเรานะครับเลือกคนเลือกรถนะครับมีการแข่งขันอย่างนี้แล้วเราก็ส่งไปแข่งฮะหลังจากนั้นมาลุ้นกัน เขาได้ที่1เห็นไหมเราก็จะได้ point point 562 point ครับหลังจากนั้นพอได้ point มาเราก็จะเอา point เนี่ยไปอัพพวกโรงงานต่างๆหรือว่าจะอัพทีมสำนักงานแข่งจ้างคนที่จะเข้ามา หลักๆก็เรามาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อที่จะ เอาอุปกรณ์นั่นแหละ แล้วคลิปที่แล้วอ่ะเราขายคอนเทนต์อย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบว่าเราเริ่มเล่นเยอะแล้วเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นรายละเอียดเราก็จะแน่นมากขึ้นนะฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้หมายถึงรายละเอียดอันนี้นะครับผมอาจจะฉายผิดหน้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมออกมาหน้านี้ดีกว่านะเดี๋ยวจะเสียสมาธิกันซะก่อนโดยปกติแล้วเนี่ยการอัพรถทั้งหมดนะครับไอ้พวกเครื่องยนต์พวกยางอิเล็กทรอนิกส์แชสซีตัวถังเนี่ยมันง่ายมากๆเลยที่จะอัพนะครับก็คือแค่มีพวกชิ้นส่วนปกติทั่วไปเนี่ยที่แบบแค่เราเปิดกล่องนู้นกล่องนี้ทำ quest อะไรมันก็ drop มาให้เรื่อยๆแล้วนะเพราะฉะนั้นมันหาไม่ยากครับแต่ไอ้ที่จะหายากจริงๆนี่คือ ECU ครับนี่ ECU ตัวนี้อัพตัวหนึ่งนี่คือแบบโคตรแรงรถโคตรแรงต่อให้ไม่อัพพวกนี้แต่อัพแค่ ECU อย่างเดียวสามารถโค่นไอ้พวกนี้ได้ทั้งหมดเลยก็คือ ECU เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า OP มากๆเพราะฉะนั้นมันก็หายากตามกันไปด้วยนะครับวิธีการที่จะหามันนั่นก็คือการเปิดกาชาเพื่อให้ได้รถซ้ำๆคันนั้นบ่อยๆนะแล้วมันก็จะให้พิมพ์เขียวมาเพื่อที่จะเอาไปอัพได้หรือว่าจะเอา point ต่างๆไปแลกมาก็ได้แบบบางทีก็มีเหมือนกันนะที่แบบเราไปลงแข่งแล้วก็แบบเชี่ยรถมันเหมือนเราแต่ทำไมรถมันแรงจังวะโอ้ รู้ละมันมีสูตรลับความอร่อยนี่เอง มันใส่ผงนัวมานะฮะแก๊ง 11MM ของเราก็จะเรียกพวกคนใส่ ECU ว่า พวกใส่ผงนัวหรือว่าผงชูรสนั่นเองเนี่ย <laughs> เผื่อใครดูไลฟ์หรือดูคลิปเราแล้วงงกับคำว่าผงนัวนะฮะอีกอย่างที่สำคัญเหมือนกันนะฮะว่ารถเราเนี่ยจะขับดีจะขับถูกมือคุ้นมือแค่ไหนนะนั่นก็คือการปรับแต่งด้วยนะครับนี่มันสามารถปรับจูนได้เครื่องยนต์อยากจะได้แบบว่า ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นแต่ความอัตราการเร่งการออกตัวลดลงหรือเปล่าหรือมุมดิฟกว้างแคบลงอะไรประมาณนี้เนี่ยผมก็ปรับตามนี้เลยแล้วแต่รถแต่ละคันแล้วแต่ความถนัดมือของแต่ละคนด้วยยังไงก็ไปลองปรับกันดูแล้วกันนะฮะ ranking คือจัดอันดับทั้งหมดนะครับมันจะมีหลายอันดับมากอันนี้ rank รวมทั้งหมดเลยอันนี้ถ้าเป็นของในไทยในกรุงเทพก็จะเป็นพามซีรีนอันนี้ผมจำได้ไอหมอนี่มันเคยแข่งใน รายการเอดเลเซอร์อยู่นะ Race Legend Cup นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นนักพากย์ e-sport อยู่ด้วยนะครับผมเห็นเจ้านี่แข่งแล้วฝีมือไร้เทียมทานสุดๆเลยนะก็เหมาะสมกับตำแหน่งที่จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกรุงเทพนะ ผมตั้งไว้เป็นกรุงเทพแต่จริงๆผมอยู่นนท์นะ แล้วก็มีแบบทีม Extreme ทีมสมรรถนะทีมสปอร์ตนะครับอันนี้ก็คือแบ่งเป็นรถ แต่ละคันรถของ Lotus Evola ก็คือรถที่ผมเล่นอยู่เมื่อสักครู่นี้ rank ของใครสูงที่สุดมันก็จะจัดอันดับมาเลยปุ๊บปั๊บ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 อันดับสะสมอันดับแฟชั่นเห็นไหม อันดับรูปลักษณ์รูปลักษณ์ก็รูปลักษณ์ของรถ อันดับสร้างสรรค์อันดับรายได้บริหารหอเกียรติยศ อันดับสโมสร เรียกได้ว่าโหมดทุกโหมดที่คุณเล่นรถทุกคันที่คุณเล่นนะครับแล้วก็สโมสรของคุณทุกอย่างที่คุณทำในเกมนี้มีการจัด ranking หมดเลยนะครับคุณพอใจแบบไหนที่จะเล่นแบบไหนก็เล่นแบบนั้นได้เลยนะ จริงๆเขาจัดอันดับแม้กระทั่งว่าในจังหวัดของคุณเนี่ยคุณอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของจังหวัดนะถ้าเกิดสมมุติว่าไปจังหวัดที่แบบไม่ค่อยมีคนเล่นอย่างเงี้ยคุณก็จะอยู่อันดับบนๆนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่จังหวัดที่แบบอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ยโอ้โหการแข่งขันสูงมากๆเลยนะฮะคนเล่นเยอะมากๆแบบนี้คุณก็จะอยู่อันดับล่างๆเลยเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาสร้างห้องเล่นกันเองนะครับแต่ว่าสมาชิกจะเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะสตรีมเมอร์ไงไม่ได้มีแค่แบบเรากับตาอั๋นยามาตั้มอย่างเดียวแล้วตอนนี้มีแก๊ง 11MM ของเราเพิ่มเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวมาแข่งกันซะหน่อยเราแบ่งออกเป็น2ทีมทีมแรกคือทีมสตรีมเมอร์มีเซนโซเซนะครับเราเองมียามาตั้ม
โจ๊ะ
โจโจนะฮะมีสเตนเจอร์สเตนเจอร์เป็นหมีลูกหมี
ดีค่ะ
ลูกหมีเป็นสตรีมเมอร์ใน TikTok นะชื่อช่อง Stranger นะส่วนทีม 2 อันนี้ก็จะเป็นทีมของตัวตึงใน 11MM นะถ้าใครที่ตามใน GTA เราก็น่าจะเห็นกันอยู่บ่อยๆนะตึงเกมแข่งรถหมดเลยแต่เกมนี้มันค่อนข้าง casual เพราะฉะนั้นเรามาเล่นเกมนี้ก็อาจจะไม่ตึงนะมันก็มีความซิมนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวจะบอกเคล็ดว่าทำยังไงให้เกมมันดู
อืม
real ขึ้นอีกนะแต่ตอนนี้แข่งแบบธรรมดาก่อนสักเกมหนึ่งป่ะพวกเราลุยกันเลยแล้วกัน
โอ้ รถ standard เหรอ ใช่ไหมรถ standard ใช่ไหมไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรใช่ไหม
แล้ว
ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่
ทำไม ทำไมโค้ชทุกคนจะเอาไอ้นี่มากันหมดเลยอ่ะ
คุณเงียบอย่างนี้
ขอแตกต่างหน่อยแล้วกัน
หมายความว่าอย่างไร
คืออะไรอะคือรถแต่งรถแต่งแต่ว่ามันล็อกใช่ไหม
ใช่
ใช่ล็อก ECU ได้
รถแต่งแต่ล็อก ECU แล้วก็ล็อกของแต่งด้วย
ลายใช่ไหมลายแต่ว่า
ใช่แค่ลายแต่งแต่อะไรไม่แต่ง
อ่าวัดกันที่ฝีมือล้วนๆ
ที่เขาเรียกว่าชาวล็อก
เดี๋ยวทำไมรถเขาแรงกันจัง
โอ้ยชนตั้งแต่โค้งแรกเลยว่ะ
อันนี้ชนกันได้ไหมเนี่ย
ชนไม่ได้ชนไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยตาหน้าต้องชนได้แล้วแหละ
อย่าเอาเบรกมือออกก็พอ
I believe in you.
โอ้โห
เอาเบรกมือออกก็เกินไป
โอ้ย
ทำไมทีมนู้นตึงจังวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ดิเราแพ้ไม่ได้
เขา GTR เราก็ GTR ดีกว่า อันเอารถอะไรมาอัน
เอาฮุนไดมา
เอาทำไมไม่เอา GTR
ได้เห็นว่ารถมันล็อกสเปคก็เลยเอาฮุนไดมาลองดู
โอ้โห โอ้ยตายแล้วขับแบบนี้ พอเวลารถไม่จูนเสร็จขับไม่เป็นเลยทีนี้ โอ้ย
น้ำอะไรติดท้ายรถอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรทิ้งไปก่อนได้พี่ เรื่องเวทรีวิว
เล่นไหม ทำไมต้องเวทแล้วอ่ะ
สิ่งที่สำคัญออกสามารถออกได้เพื่อเพิ่มแรง
ล่วงลงไปอยู่ที่5แล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่ทีมเรานำอยู่ทีมเรานำอยู่
แต่ละคนตึงทั้งนั้นเลย ใครที่หนึ่งวะ
ชาร์ปที่หนึ่ง
ชาร์ปเอาดันเป็นทีมนู้นอีก ทักไม่ได้อีก เฮ้ยเราคนละทีมดิไปทุกคนทักชาร์ปเยอะๆ
<laughs>
ผมเวลาพักครับจริงครับ <laughs> โอ้ย
เปลี่ยนแล้วอันดับเปลี่ยนแล้ว
ชาร์ป
เฮ้ยรถเขา
เอ๊
ชาร์ป
แรงกว่าเฉยเลย
ะ
ชาร์ปข้างทางมีสาวมายืนบอกอยู่นั่นน่ะจอดรับไหม
นี่ไงขับตามตูดสายอยู่เนี่ย
จอดรับไหม
ต้นเบนซ์มันดีกว่า ปลายทีอาร์ดีกว่า
เอาว่าเอาว่า
เออชนะ
โอ้ยูรูดยูรูด
หมีแบกว่ะ
มีด่านยากกว่านี้ไหมเนี่ย
โอ้โหพูดแบบนี้ <laughs> มีอยู่แล้ว
เมื่อกี้มันง่ายไป
สบายมาก
<laughs>
นี่ยากละรอบนี้เราจะปิดการใช้งานเบรกมือนะแล้วเราก็จะ
เอาได้
ปิดการเป็นผีตลอดเวลา
รู้จักไหมอิดบล็อกอะ
อ้าวรถคาร์ดเดิมอีกแล้วว่ะ
ไม่เป็นไร
พี่ไม่ได้ล็อกคาร์ด
แต่ขอลองรถคันใหม่หน่อยดิ
มาเลย
คันไหนครับ
เพิ่งถอยจากศูนย์มาเลยเนี่ย
ฮะศูนย์อะไรครับ
ศูนย์รถนี่แหละ
จบเลย ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
<laughs>
โอ้โห
เอ้าเหมือนกันหมดเลย
จอลมกันไหม
<laughs> โชว์รูมเดียวกัน
โชว์รูมเดียวกัน
ออดี้ล้วน
แต่ยิ้มหวานเจี๊ยบเลยบอกว่าขายได้พร้อมกันสี่คัน
โชว์รูมเดียวกันนี่หว่า
นัดกันมา
สีเดียวกันอีกนะ
เอ้ยยังไม่ทั้งหมดนะ
เป็นรุ่นถอดเบรกมือเหมือนกันด้วย
เอาเบียดด้วยเบียดด้วย
เออเบียดได้ด้วยนะ
เอาชิบหายแล้วเบรกมือไม่มีลืม
ใช้ตูดคันหน้าเบรกได้
เอาหมุน ทำไมมันหมุนแบบนี้
ใครมาพิงผมวะเนี่ยเราใครมาพิงผม
เอาเบียดกันเองแล้วครับจังหวะนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเบียดวะ
ขอพิงหน่อยขอพิง
อย่า
เบียด
ขอพิง
มาตั้มอย่ามาตั้มดิ
กันเองครับผม
อ้าวต้องไปไม่ได้
ไปไปพวกเดียวกันพวกเดียวกันไปได้
หมุน
โหพอบอกให้จิ๊บนี่แบบงานถนัดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
Victory is ours!
เนี่ย
เฮ้ยของหน้า
รู้สึก
ดูตูดดูตูดกัน
รู้สึกไม่มีเบรกมือเหมือนรถไม่แรงว่ะ
ผู้โชคดี
ดูตูดกันดูตูด
หาผู้โชคดีครับ ผู้โชคดีจะเป็นใครเรามาดูกัน
โอ้ยใครจิ๊บตูดวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ว่ารถไม่แรงแค่รถมันแรงไม่ได้
ต่างแบบ
Push on, we're gonna overtake him!
ไปครับทีมสตรีมเมอร์นำหรือเปล่า
กำลังจะขับ slipstream
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เบรกไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยหายไปไหนคนนึงเอาหมีไม่แบกแล้วเหรอหมี
มันแบกไม่ได้ดีโย
วันโวอิดบล็อกพี่
สภาพขนาดนี้มันจะแบกยังไงนะ
<laughs>
Your speed is impressive!
วันโล
อุ้ยโอ้โหย
โอ้ยทำไมมาแรง
แล้วเอาเบรกมือของวันโมออกด้วย วันว่าเขาเด่นตรงเบรกมือนะ
เรียบร้อย เฮ้ยที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับตอนนี้ผมที่หนึ่งครับผม
เฮ้ย ยังไงครับแซงเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มันแซงไม่ได้มันโดนบล็อก
<laughs>
ชนตูดแล้วแบบว่ารถความเร็ว speed ตก
เอ้าคะแนนนำเฉย
ใช่
เพิ่งเห็นว่าสปอยเลอร์มันไอเนี่ยมันยกได้นะ
เรานำ
มันเป็น active
Active Spoiler
พอไม่มีเบรกมือมันเครียดว่ะ มันให้อารมณ์เหมือนเล่นเกมซิมเหมือนกันนะ
เอาไอ้กายเรื่องเกเร
คือแบบใครตัวสตาร์ทอ่ะคนสตาร์ทเราอยู่ข้างหน้านี่คือแบบเออ
ได้เปรียบ
ได้เปรียบเลยอ่ะ
เออ
ได้เปรียบแน่นอนอ่ะ
โอ้ฝีมือกากเดี๋ยวก็ร่วง โอ้โหเริ่มมาเสียงชนดังชัดเจนมาก
ด่านด่าน ESR ไปฮะซีรีส์3 One Make Race
อันนี้เห็นภายในนี่ เอ้ยเห็นภายนอกนี่อาจจะมีแบบบางคนชุดแต่งนะแต่บางคนนี่ ไม่มีชุดแต่งอะไรเลยแต่ภายในนี่คือ เดิมๆหมดทุกคัน
ภายในเหมือนกัน
ใช่ One Make Race นะอันนี้
อืม โอ้โหรถแต่ละคัน ทำไมมันแรงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะ
แอบมาข่วนเฉยเลยแอบมาข่วนผมเฉยเลย
อะไร ใครเขาแกล้งกัน
เอากันชนมาข่วนท้ายเมื่อกี้เห็น
Use the slipstream to boost your speed.
ดัง ดังตู้มเลยเมื่อกี้
ทำไม slipstream แล้วไม่ค่อยขึ้นเลยวะ
เอ๊ะทำไมเขาแรงอะ
สเปคมันเท่ากันหรือเปล่ามันเลยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่
ฮะสเปคคอม
สเปครถ
อ๋อ เออ อ๋อมิน่า
ผมเป็น smoking unit ครับ
ละ เราใช้แค่1040ก็เลยตามเขาไม่ทัน
เออน่าจะเกี่ยว
<laughs>
แต่หารู้ว่าหนึ่งคนนั่ง1050นะครับ
เออ
หมี โอ้หมีมันร้ายว่ะ
<laughs>
เอาเรื่องจัด
อะไร อะไร
แห
เกิดอะไรขึ้น
ตลอด
ม
First place is just ahead.
แอบข่วน ตลอด
แอบกวนแอบกวน
หมีเป็นสัตว์ดุร้ายนะรู้เปล่า
โดนลอบทำร้าย
เขาตก
เฮ้ยตามไปอาบไม่ทันเลยว่ะ
พี่ปิด slipstream หรือเปล่า
ไม่นะพี่ไม่ได้ปิดนะ
เออไม่ขึ้นวะ
ทำไมรถแรงกันจังเลย
Wrong. We'll make it.
นั่นสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงพี่ยังขึ้นอยู่เลย slipstream เนี่ย
มันต้องใกล้กว่านี้
นั่นสิต้องใกล้อีกเปล่า เฮ้ยไอ้เชี่ยใครจิ้มตูดกูวะ
ใครล่ะ ฉันเองจะใครล่ะ
เอ๊ะสนามนี้มันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
บล็อกไลน์บล็อกไลน์บล็อกไลน์
โอ้โหโคตรโกงเลยโอ้โห
โอ้ย
โคตรชั่วเลยอ่ะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดได้ลายผม
ยาวขนาดนี้ยาวขนาดนี้ยาวขนาดนี้
ยิ่งกับ body block อีกอะ
อันนี้ลายผมครับไม่ผิดไม่ผิดคุณเลี้ยวเข้ามาเอง
เอ
คือพี่เกมติดพี่เซนแล้วผมก็ติดพี่เกมแล้วครั้งแล้วแบบบล็อกผมแบบถาวรอะ
มาถึงโหมดที่เราชอบเล่นกันไลลา
ไม่ได้เหมือน GTA อะ
ไล่ล่าไล่ล่า
อันนี้ปิดซีอิ๊วป่ะจิตป่ะปิดดิ
นะ
ปิดดิต้องปิดไม่ใช่งั้น
ปิด
ปิดดิ
คนก็
อ๋อผมยังไม่เติม
สมรรถนะปัจจุบัน เกมนี้คือสีแดงต้องไล่
Defender
อ้าว
ตบสีเหลืองต้องแซงสีเหลืองให้ได้และสีเหลืองก็ต้องแซงสีฟ้าให้ได้นะครับเพื่อเป็นการปิดเกมนะ กติกาง่ายๆเลย เพราะฉะนั้น
ไอ้อาร์มเป็นผี
สีฟ้าจะออกตัวก่อนจะอยู่หน้าสุด พวกเราเป็นสีเหลืองพวกเราต้องไล่ล่าสีฟ้าแล้วเราก็ต้องหนีสีแดงไปด้วยในขณะเดียวกันนะ
ไป
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพวกเราจะหนีพ้นไหม
อันนี้บอทอะไรวะเนี่ยทำไมมันแรงจังวะ
บอทโปร
โอ้โห เอ้ยบอทชนกันเองอะเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรของเนี่ย
เอ้ยอันเจออะไรครับ
เบียด
ฟิต
โดนบอทเบียดไปแล้ว
บอดขับฟิตเหรอเนี่ย บอดขับตั้งฟิต
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไงครับสีส้ม
ลาก่อน
เฮ้ยไม่นะ
เอ้ยเอ้ย โดนไป 2 คัน
โคตรไว ว้า
เรียบร้อยกำจัดคู่แข่งไป2
เรียบร้อยเลย
เหลืออีก2เหลืออีก2อุ้ยมีหมีด้วย
โหลดสมบัติไปดิ
โอ้ยตายคนแรกอ่ะ
ไอหมีไปดูแล้วอ่ะหมีโคตรไว หมีตึงจัดเลย เงียบกิ๊บไม่คุยสักคำ
แบบมีเบรกมือเขาไม่คุยกับเราเลย
เขาเมมอ่ะ
<laughs> เม้มปาก
ไม่ไหวอ่ะ
เม้มปากอยู่
ไม่งั้นก็เสียสมาธิแค่บอทนี่มันก็เป็นยากแล้วนะพี่
ตอบดีเลย
ดูดิแล้วมันบอทแซงอ่ะ
ผมต้องชนกระแทกแรงๆเหรอ
บอทมันตึง
เม้มอยู่ตอนนี้
ไม่
ต้องแซง
อันนี้
กระมิบอยู่กระมิบอยู่
เปิดชน
<laughs>
ไม่ผมต้องทำอะไรผู้ล่า
ไม่มึงต้องแซง
แซงให้
ต้องแซงต้องแซง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วว่ะ
เออรอดหมดรอดอ่ะโอ้อะไรนะรอดอ่ะรอดอ่ะเออ
โอ้เห็นอยู่แค่เอื้อมเอง
มาก
โอ้จบเลย ใครได้คะแนนสูงที่สุดบอทได้คะแนนสูงที่สุดลองมาเป็นหมีแล้วก็พี่อันดับ3
ก็บอกแล้วนะ
อาร์มล็อกนี่ยังไงเนี่ยไม่มีสักคะแนน โอ้โห
งงกำลังงงกับกฎอยู่คือต้องทำอะไรยังไงงง
อุตส่าห์เป็นผู้ไล่ล่าแต่ไม่มีสักคะแนน เฮ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย ตรงนี้สวยครับผมผู้ชมครับตรงนี้สวย
เบรกแทบไม่ทัน
โอ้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 
ทำไมขึ้นรถไม่ได้วะ แป๊บนึงนะ
นี่ครับ
ผมขึ้นรถตัวเองไหม
รอบนี้เรามา meeting กันครับผม
มาดู minimap ได้นะให้นำทางได้นะ
อ๋อแก๊งรถหรูอะครับโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย มีคนพายเรืออยู่ด้านหลังเราด้วยนะ
แล้วอยู่ไหนกันนะผมจะรู้ไหมเนี่ย
ฮะเปิดแผนที่
กด M พี่กด M
กดดูตรง map อะแผนที่มันจะขึ้นเลย ตาเจ๊ด้วยไม่เข้ากันหน้าเลย หน้าอย่างโหดอะ
<laughs> มาเรามาเต้นด้วยกัน6คนดีกว่า
ที่สี่ก็มาโบกโบกโบกสเปคแค่โบก
ดีนะไม่นี่
มันหาตรงเต้นพร้อมกันด้วยแหละ
อ๋อได้
เอารวมเต้นด้วย
ถ้าเป็น FiveM ตอน
ตัวแม่ตัวมัม
ตัวแม่ตัวมัมมาก
แล้วกูหันไปทิศไหนนะ
แล้วทำไมต้องลอยกันวะ
มาค่ะมาค่ะเอา1 2 3 4 1 2 3
อันนี้เกมอะไรเนี่ย
ออดิชั่นออดิชั่น
เกมอะไรเนี่ยวะเนี่ย
น่ารักอ่ะ
ประชาชนมันร่วมดูด้วย
ประชาชนเริ่มเยอะประชาชนเริ่มเยอะ
แนวร่วมเริ่มมา
ทนไม่ไหวทนไม่ไหว
เข้าเมือง
ตัวแม่ตัวมัม
ต้องมา
ตะหลิวอยู่ไหน
ร่วมมาเกเรด้วยกัน
เข้าเมืองตาหลิวตาหลิวกิ้ว
แล้วคือแบบหันกันไปคนละทาง
เราต้องไปห้องอื่นนะที่แบบคนเยอะๆแล้วเราก็ไปเต้นอย่างเงี้ย
เอาไปไปไปไหมไปไหมไปบุกเซิร์ฟอื่นกัน
ไปบุกเซิร์ฟอื่น
ไปออกโอ้โอ้โอ้กระตุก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 
นั่งด้วยนั่งด้วย
ส่งยังนั่งส่งยัง เดียวแล้ว
อ้าว
โอ้โอ้ชนกันยับชนกันยับ
โคตรว้าวเลยตอนเนี้ย
ลงไปรถแล้วเรียบร้อย
ลงไงอะ แลมโบเกียร์พังหรือเปล่าวะ เร่งไม่ไปเลย
แต่เราเห็นรถบีบอยกันอยู่2คันเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยทำไมนี่มันรถหรือยานอวกาศว่ามันบินกันไปบินกันมาเนี่ย
แต่ละคนคงจะสงสัยว่ามันมาทำอะไรกัน
นะเมืองที่มีแต่ความวุ่นวาย
อันนี้โคตรวุ่นวายเลย
เออ รถเสียงรถอะไรเนี่ย
มีคนแจมมีคนแจม
กดไม่ทัน
มีเขาถามมีคนไทยปะ
จะได้กดแปลไม่ได้เราจะกดสามชาซะหน่อย
มันเดินลงทะเลได้ไหมเดินลงทะเล
เออเราไปเต้นกันในทะเล
อันนี้อารมณ์เหมือนมา meeting ริมทะเล
ก็ดูวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห
ไม่ได้
วิ่ง
วิ่งไงวิ่งไง
เห็นเรือลำนู้นไหมไกลๆนู่นน่ะ
อ๋อวิ่งได้โอ้โห
ไม่ได้ติด
มองไม่เห็นแล้ว
วิ่งแข่งไหมวิ่งแข่งมาราธอนกันวิ่งจากบนลง
เพื่อที่อะไร
ไปกันเราวิ่งไปเป็นหมู่วิ่งเป็นหมู่วิ่งเป็นหมู่อารมณ์เหมือนฝูงนกบินด้วยกันอ่ะไป
เอาไปใครลำ
คืน
ตาจับ
ไอ้นี่ไงเหมือนวัยเด็กไงเล่นจุดเล่นไอ้เล่นว่าวแล้วก็ดึงว่าวไว้ด้วยแล้วก็วิ่งริมทะเล
วิ่งกันเต็มไปหมด
วิ่งไม่อย่างกันนารูโตะ
เออนั่นเด็ก
พูด
กลาง
นารูโตะนะ
กลางแขนไปด้านหลังนี่คือใช่เลยนารูโตะ
เออ
มาครับมายืนเต้นกันตรงนี้ ยืนเต้นกันยืนเต้นยืนเต้นมาเร็วเร็วเร็ว
จอยแดน
เอาหันหน้ามาทางเดียวกันได้ไหม
เอากดผิด
เอา
กระโดดเข้ารถเฉย
เอา
เรียบร้อย
อยู่
เอาอีก
ท่านี่แหละเหมือนแอโรบิกดิ
น่ารักว่ะ แล้ว background ด้านหลังเป็นลาเวนเดอร์
เอางงจอด
วันนี้ผมก็มารีวิวระบบที่เหลือๆอยู่ที่ผมยังไม่ได้รีวิวตั้งแต่ในคลิปที่แล้วไปนะเนื่องจากว่าเราได้เล่นมากขึ้นเราก็เห็นระบบอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นก็เลยอยากจะมาบอกต่อกันนะครับโอเคงั้นเราก็มารีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น live stream หรือจะเป็น อัดคลิปให้ดูกันก็รอติดตามกันตอนต่อไปแล้วกันนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มา จอยมาชมกันนะครับลากันไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับผม